โอ้โห ทุกคนสีทองอร่ามเลยนะครับ ฝรั่งเห็นแล้วก็ตกตะลึงเลยนะครับ เขาขึ้นมากันเต็มเลย สวยมากทุกคน แล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ นี่ สีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือสะพานมหาดไทยอุทิศนะครับ ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับภูเขาทองนะครับ เดินข้ามไปอีกฝั่งก็เป็นภูเขาทอง หรือว่าวัดสระเกศนะครับ ส่วนฝั่งที่ผมนั่งอยู่นี้ก็คือป้อมมหากาฬนะครับ สะพานนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยนะครับ ร่วมกับข้าราชการของกระทรวงทั่วประเทศร่วมกันบริจาคก่อสร้างนะทุกคน ซึ่งรวมเงินได้ 41,241 บาท 61 สตางค์นะครับ สมัยนั้นก็เยอะนะครับทุกคน เขาก็มอบให้กรมสุขาภิบาลนะครับ เป็นผู้สร้าง สิ้นค่าก่อสร้างไปทั้งสิ้นนะครับ 57,053 บาท 29 สตางค์นะครับ ส่วนที่เกินโปรดเกล้าให้กรมสุขาภิบาลออกเงินสมทบนะทุกคน นี่ทุกคนผมพามาดูอาคารพระยายานประกาศนะครับ เป็นท่าเรือเก่าสมัยรัชกาลที่ 6 เลยทีเดียวนะทุกคน ท่าเรือเก่าสมัยรัชกาลที่ 6 ก็อยู่ที่ป้อมมหากาฬนะครับ เขตพระนคร ข้ามถนนมาอีกฝั่งนะครับ จากป้อมมหากาฬนะครับ ก็จะเป็นวัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยและก็นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับทุกคน ก่อนที่จะพาทุกคนเข้าไปชมความงามของวัดราชนัดดานะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ก็เป็นลานสวนกลางแจ้งตั้งอยู่บริเวณมุมถนนราชดำเนินกลางนะครับ ตัดกับถนนมหาชัยเขตพระนครนะครับทุกคน ก็ตั้งชื่อตามพระนามกรมหลวงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อครั้งดำรงพระอริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอนะครับ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในวัดราชนัดดาแล้วนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวฝรั่งและก็นักท่องเที่ยวจีนเยอะนะทุกคนนี่ โลหะปราสาท โอ้โห นักท่องเที่ยวฝรั่งมาเยอะเลยทุกคน โลหะปราสาทของเราก็สวยมากนะครับ สีทองเหลืองอลามเลยครับ โลหะปราสาทก็เป็นโลหะปราสาทองค์แรกและองค์เดียวของไทยนะครับทุกคน และถือว่าเป็นองค์ที่3ของโลก สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ และอยู่ในบริเวณลานพระพลามหาเจษฐาบดินทร์นะครับ ยอดปราสาทก็ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะทุกคน โลหะปราสาทนะครับทุกคนก็ได้รับการปรับปรุงหลายครั้งนะครับ ภายหลังก่อสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทุกคน แต่ภายหลังพระองค์ก็เสด็จสวรรคตลงนะครับ หลังจากนั้นโลหะปราสาทก็มิได้ปรับปรุงแล้วเสร็จนะครับ จนกระทั่งนะครับได้บูรณะครั้งใหญ่จนแล้วเสร็จในสมัยพระราชปัญญาโสพลนะครับ หรือว่าสุข ปุญญ รังสีนะครับ ปีพ.ศ. 2506 นะครับ โดยในขณะนั้นก็มีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ก็ได้ร่วมกันปรับปรุงแล้วเสร็จนะครับ เป็นแบบก่อโบกปูนสีแดงมณฑปทาสีขาวนะครับ ต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2539 นะครับพลเอกตรีอาวุธเงินชูกลิ่นนะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมนะครับ ในเวลาต่อมานะครับได้ออกแบบ วัสดุมุง และเครื่องประดับหลังคาเป็นโลหะ และก็ทองแดงรมดำนะครับ ทำให้ออกมาเป็นสีดำ และในปีพ.ศ. 2555 นะครับ กรมศิลปากรก็ได้ร่วมกับทางวัดบูรณะมณฑปให้เป็นสีทองแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2560 นะครับ ตอนนี้ก็เลยสีทองเหลืองอลามนะครับ โอ้ขึ้นมา บนยอด ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพนะครับ มองไปอีกด้านก็จะเห็น ภูเขาทองนะทุกคน นี่ฝรั่งมากันเยอะเลย ขึ้นมา อากาศร้อนๆนะครับ ขึ้นมาบนนี้เย็นเลยนะครับ สูงเหมือนกันนะครับ มองเห็นนักท่องเที่ยวตัวเล็กๆเลย อู้สวย ผมว่าทำสีนี้สวยนะ เป็นสีทองเหลืองอร่ามนะครับ ตอนทำเป็นสีดำผมว่า ดูหมองๆนะทุกคน พอมาทำเป็นสีทองนี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย นี่มองวิวจากด้านบนนี้สวยมากเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบพระสารีริกธาตุนะครับ บริเวณด้านบนค่อนข้างแคบนะทุกคน ถ้าขึ้นมาก็ต้องระวังนะครับ ถ้าใครกลัวความสูงนี้ก็ขาสั่นเลยนะครับ แล้วบันไดตอนขึ้นตอนลงก็จะเป็นแบบวนนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับ ยิ่งถ้าคนมีอายุมากมาขึ้นนี่ มีสิทธิ์หน้ามืดเหมือนกันนะนู่นมองเห็นภูเขาทองทุกคนนู่น นู่นมองเห็นภูเขาทองนะครับ
And the third one, here now you cannot find anymore in India and Sri Lanka, only the salt.
หลังจากพาทุกคนลงมาจากโลหะปราสาทแล้วนะครับ ก็จะพาเข้าไปกราบขอพรนะครับ ใน อุโบสถของวัดราชนัดดานะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็ประดิษฐานพระประธานพระนามว่า พระเศรษฐตมมุนีนะครับ ส่วนพระวิหารก็มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นประธานนะทุกคน เมื่อทุกคนเข้ามาใน อุโบสถและก็พระวิหารนะครับ ก็จะเห็นพระประธาน ด้านในที่สวยงามมากนะครับ องค์สีเหลืองทองอร่าม แล้วก็มีภาพเขียนฝาผนัง ที่แสดงถึงความวิจิตรปราณีตสวยงาม อลังการนะครับทุกคน วันนี้ผมเดินทางกลับด้วยความอิ่มเอิบใจนะครับ ที่เห็นนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยนะครับ และก็ฝรั่งต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวชาวเอเชียนะครับ แห่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ รู้สึกภูมิใจนะครับทุกคน และก็เห็นบ้านเมืองของเรานะครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ใสสะอาดนะครับ และก็ถนนหนทางนะครับ ที่สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทย เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับ สวัสดี